หลังจากที่เรา ปรับเสร็จนะครับ หน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ สิ่งที่เราได้มาก็คือ คม สำหรับท่านที่ใช้งานด้วยมือขวานะครับผมที่ใช้มือขวา ถ้าสังเกตตรงยอดคมจะไม่เห็นเส้นแบ่งนะครับ จะไม่เห็นเส้นแบ่งเป็น แนวยาวไปนะครับ เป็นแนวยาวไป ก็คือจะเห็นเป็น พื้นที่ที่โทนสีเหมือนกันทั้งหมดนะครับ จากที่เรา ได้ทดสอบมีดเล่มนี้ในครั้งแรกนะครับ แล้วก็เราก็พบว่าไอ้เจ้าตัวมีดเล่มนี้นะครับ คมมันคดมาตั้งแต่โรงงานนะครับ แล้วเราก็มาทำการปรับแต่งนะครับ ทำการปรับแต่งให้คมมันตรงโดยการปาดแก้มออกนะครับ พอปาดแก้มออกแล้วมาสร้างให้เป็นมีดสำหรับคนที่ใช้งานมือขวานะครับ ก็คือเป็นองศาของคนที่ใช้งานด้วยมือขวา เราก็ได้แก้มคมที่บางมากนะครับ ลักษณะบางมาก ทีนี้พอเรานำไปทดสอบใน ครั้งแรกนะครับ ทดสอบกับ ตาไม้ไผ่โดยการฟันสวน ปรากฏว่า คม เสียหายนะครับ คมเสียหาย แต่พอเรา ในทางกลับกัน พอเราเอามาฟันใน ฟันตาไม้ไผ่แบบไม่ฟันสวน ปรากฏว่าคมยังใช้ได้นะครับ พอพอคมยังใช้ได้ปุ๊บนะครับ มันนั่นก็บ่งชี้ให้เราทราบว่า คมที่มันบิดเสียหายเนี่ย มันไม่ได้มาจากการอบชุบที่ ค่อนข้างจะอ่อนนะครับ แต่มันเป็นลักษณะของการใช้งานเกินกำลังของคมมีดนะครับ และทีนี้ เราก็เลยทำการปรับนะครับทำการปรับให้มันคมมีดเนี่ยมันหนาขึ้นนะครับ ก็คือเพิ่มความหนาให้คมมีดนั่นแหละพูดง่ายๆนะครับ ระหว่างทางนะครับ ระหว่างทางของการเพิ่มคมหนา คมบางให้หนาขึ้นเนี่ยนะครับ เราก็สามารถที่จะทดสอบอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราสามารถที่จะทำให้คมมีดเนี่ยเป็นแบบคม V นะครับ เป็นแบบคม V และทีนี้ หลังจากที่ทำมีดเป็นแบบคม V คมมีดเป็นแบบ V แล้ว เราก็มาทดสอบ เราจะเห็นได้ชัดเจนเลยครับว่า จากมีดที่เราความรู้สึกเราว่ามันอ่อนมันใช้ไม่ได้นะครับ พอลงคม V ไปปุ๊บ มันเหมือนเป็นเหล็ก แบบแข็งแบบก้าวกระโดดเลยนะครับ ทั้งๆที่ความแตกต่างกันแค่นิดเดียวในการปรับแต่งนะครับ ความแตกต่างแบบก้าวกระโดดเลยนะครับ หรืออาจจะ ดูในมุมมองว่าเป็นเหล็ก เหล็กเกรดสูงๆเลยก็ได้นะครับ เพราะเพราะเพราะว่าด้วยด้วยลักษณะของ ด้วยลักษณะของการฟันที่รุนแรงนะครับ <coughs> ลักษณะของการฟันที่รุนแรงนะครับ ฟันหนักๆฟันรุนแรง แต่ว่า มีดคมไม่เสียหายนะครับ และยังสามารถกรีดกระดาษได้อยู่นะครับ ซึ่งซึ่งในภาพรวมเนี่ยนะครับ <coughs> ในภาพรวมเนี่ย ก็คือ ถ้าสมมุติว่าเราไม่เคย เราไม่เคยเห็นไอ้เจ้าตัว มีดเล่มเนี้ยตอนที่มันคมยู่นะครับ ตอนที่มันคมยู่ถ้าสมมติเราตัดช็อตนั้นออกไปเนี่ย เราสามารถบอกได้เลยว่ามีดเล่มเนี้ยทำมาดีมาก ทำมาดีอบชุบมาดีได้มาตรฐาน สูงสามารถฟันตาไม้ไผ่แบบสวนโดยที่คมไม่เสียหาย ฟันหนักๆกับไม้แข็งๆกับตาไม้ข้อไม้ไผ่แล้วยังสามารถกรีดกระดาษได้อยู่ นะครับยังสามารถกรีดกระดาษได้อยู่ก็คือเป็นการรักษาคมชั้นดีนะครับก็คือ เราก็จะเห็นถ้าสมมติเรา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 พูดในลักษณะอย่างนี้นะครับถ้าสมมติเราพูดในลักษณะอย่างนี้ก็ ก็เป็นที่น่าเชื่อถือนะครับก็เป็นที่น่าเชื่อถือเพราะภาพเพราะภาพมันฟ้องนะครับพูดถึงว่าถ้าสมมุติว่าเราตัดในช็อตที่ เอาไปฟันตาไม้ไผ่แล้วคมยู่ออก นะครับ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้แล้วทีนี้ พอหลังจากที่เราทดสอบ แล้วเราก็จะได้อะไรเยอะแยะจากตรงนั้นนะครับจากคม V นะครับแล้วเราก็ก้าวผ่านคม V ไปนะครับก้าวผ่านคม V ไป ย้อนกลับไปหา ตอนที่เราฟันตาไม้ไผ่แบบสวนตาแล้ว คมมันเสียรูปนะครับแล้วคมมันเสียรูป <coughs> ขอโทษครับ <coughs> นะครับ พอเราย้อนกลับไปถึงคมที่เสียรูปตอนฟันตาไม้ไผ่เราก็สรุปโดยขั้นต้นว่า ด้วยจากลักษณะของการ บิดเนี่ยนะครับเราก็สรุปขั้นต้นว่าเราใช้งานมีดหนักเกินไปเพราะว่าคมมีดมันบางแล้วเราเอามา ตัดเจ้าตาไม้ไผ่เนี่ยในลักษณะของการสวนตานะครับทำให้มีดคม เสียหายนะครับและทีนี้ วิธีแก้ก็คือ เราก็เล็งไปที่ เราจะทำคมมีดให้มันหนาขึ้นนะครับเราทำคมมีดให้มันหนาขึ้นแต่ยังยืนยันคมเก่าอยู่นะครับ ทีนี้ณตอนนี้เราก็มาถึง ตอนที่เราแก้คมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแก้คมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ยังเป็นมีดสำหรับท่านที่ใช้งานมือขวาเหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่า คมมีดจะมีความหนาขึ้นนะครับ หนาแค่ไหนนะครับหนาแค่ไหนเราสามารถ ชี้ชัดได้ในตอนที่เราใช้งานนะครับถ้ามันยังมีความคม ไม่มากเราก็สามารถเอาบางกว่านี้ได้นะครับหรือถ้าสมมุติว่ามันยังบิดอยู่เราก็สามารถเพิ่มมันหนากว่านี้ได้เหมือนกันนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในการแก้เนี่ยเราต้องเราต้องยอมรับสภาพว่าในการแก้เนี่ยคมมีดของเรามันจะ สั้นลงเรื่อยๆนะครับมันจะสั้นลงเรื่อยๆในการขั้นตอนการจูนนะครับอ่ะแต่ทีนี้หลังจากที่เราแก้แล้ว เรามาลอง ฟันตาไม้ดูนะครับลองฟันตาไม้ดูแบบฟันสวนเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับว่ามันจะบินหรือเปล่ามันจะบินมันจะยู่มันจะยับ มันจะเสียหายหรือเปล่านะครับ ตามนี้แล้วกันนะครับ แน่นอนว่าถ้าสมมุติว่าเราแก้เสร็จนะครับ มีดเล่มนี้จะกลับมาเป็นมีดคมที่ค่อนข้างจะบางแต่ว่ามีความหนาเพิ่มขึ้นเฉยๆนะครับเพราะฉะนั้นเวลาฟันต้องฟันค่อยๆนะครับ อย่าฟันหนักนะครับเพราะมันฟันหนักเหมือนคมวีไม่ได้นะครับทีนี้หลังจากที่เราฟันสวนไปหนึ่งตาแล้วก็มาดูสภาพคมนะครับ สภาพคมก็โอเคนะครับไม่ไม่ยู่เหมือนตอนแรกละนะครับแสดงว่าความหนาระดับนี้น่าจะใช้ได้ละนะครับน่าจะใช้ได้ละสำหรับความหนาขนาดนี้โดยลักษณะของการฟันฟันสวนตาแล้วมีดไม่ คมไม่ยู่นะครับความหนาระดับนี้น่าจะใช้งานได้ทีนี้เรามาลองดู ฟันในลักษณะ <coughs> อย่างนี้ดูบ้างนะครับจะเห็นได้ว่า อารมณ์เดิมมันกลับมาแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าอารมณ์เดิมมันกลับมาแล้วคืออารมณ์การฟันแบบเบาๆนิ่มๆนะครับแต่มีด ไม่แฉลบก็คืออารมณ์เดิมมันกลับมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับอารมณ์เดิมมันกลับมาละ ซึ่ง <coughs> ขอโทษครับซึ่งมันจะแตกต่างจาก ตอนเมื่อกี้ครับซึ่งมันจะแตกต่างจากเมื่อกี้ ตอนที่มันเป็นคม วี นะครับ ซึ่งมันจะแตกต่างกันนะครับ มันสามารถที่จะฟันงานเบาๆอย่างนี้ได้ละนะครับก็คือฟันเบาๆแบบไม่ต้องฟันแรงๆนะครับ นะครับก็คือ องศาไหนก็ สามารถฟันได้ครับ อันนี้ผมฟันด้วยมือขวานะครับจริงๆแล้วผมเป็นคนใช้มีดด้วยมือซ้ายนะครับแต่ผมฟันด้วยมือขวาเพราะมีดเล่มนี้เป็นเป็นมีดสำหรับคนถนัดขวานะครับ มันก็จะดูเก๊ๆกังๆหน่อยนะครับ มันก็จะดูเก๊ๆกังๆหน่อย แต่ทางนี้ทางนั้นก็คือ ในลักษณะการใช้งานแบบนี้นะครับ ก็น่าจะใช้งานได้แล้วแหละนะครับก็คือในลักษณะนี้นะครับ นี่เป็นไม้คูนนะครับไม้คูนแห้งนะครับ ผมไม่กล้าอัดแรงนะครับเพราะว่าหนึ่งก็คือตัวมีดที่เขาทำมาเนี่ยกันเล็กมากนะครับ กันเล็กมากผมจึงไม่กล้าอัดแรงนะครับ แต่ฟังเสียงก็ ฟังเสียงก็น่าจะทราบนะครับว่าไม้มีความอ่อนความแข็งประมาณไหนนะครับ อ่ะ ทีนี้เราก็มาดูคมนะครับ ทีนี้ก็มาดูคมนะครับ คมก็ยังอยู่นะครับคมก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่อาจจะกรีดกระดาษได้ไม่หวานนะครับ มันไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับไม่รู้จะได้หรือเปล่า ลองดูนะครับ ก็ยังมีมีพอได้นิดหน่อยนะครับพอได้นิดหน่อย ก็ยังพอได้อยู่นะครับ <coughs> นี่คือ หลังจากที่เราสับเปลี่ยนแล้วนะครับก็คือมีดเล่มนี้ก็พร้อมใช้งานละนะครับก็พร้อมใช้งานละ หลังจากที่นะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้มีดเล่มนี้มานะครับ เดี๋ยวผมจะเอาภาพมุมสูงให้ดูนะครับ หลังจากก่อนหน้านี้ที่เรา ที่เรา ลูกค้าส่งมีดมาให้นะ มาให้ทางเราใช้นะครับทางเราได้เข้าด้ามนะครับ มันจะเป็นลักษณะของมีดคมโรงงานนะครับ เป็นลักษณะของคมมีดโรงงาน ก็มันจะเป็น อารมณ์ ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณ ก็คือ เป็นด้ามพลาสติก เป็นด้ามพลาสติกทั้งสองเล่มนะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้ก็คือเป็นด้ามพลาสติกอย่างนี้มา เราจะเห็นว่าด้ามมีดเนี่ยมันสั้นนะครับ เราจะเห็นว่ามีดเล่มใหญ่แต่ด้ามมีดมันสั้น แล้วทีนี้เราก็มาเปลี่ยนนะครับ มาเปลี่ยนให้เป็น ด้ามไม้ตาลนะครับ ก็เป็นด้ามไม้ตาลทั้งหมดก็คือเป็นด้ามยาวละนะครับ เปลี่ยนเป็นด้ามยาวทั้งสองเล่มนะครับ ทั้งสองเล่มก็คือจะเป็นอารมณ์เดียวกันหมดเลยนะครับ ทั้งสองเล่มนี้จะเป็นอารมณ์เดียวกันหมดเลย แต่อาจจะมีความแตกต่างของด้ามนิดหน่อยนะครับ ทั้งสองด้ามทั้งสองเล่มก็อารมณ์ประมาณนี้ จริงๆแล้ว <coughs> balance ของมีดขนาดนี้ใบกว้างขนาดนี้ ด้ามมันก็คงจะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ก็แล้วแต่คนชอบ แต่โดยส่วนตัวเนี่ย ผมว่าด้ามขนาดนี้กำลังเหมาะนะครับ ก็คือ ไม่สั้นไม่ยาวเกินไปนะครับ ก็คือเรามันจะทำให้การฟันเนี่ย เราควบคุมมีดได้ง่ายขึ้นนะครับ ซึ่งในขณะเดียวกันถ้าเราต้องการความ กระชับนะครับ ถ้าเราต้องการความกระชับความคล่องตัว เราก็ต้องเป็นด้ามสั้นนะครับ เป็นด้ามสั้นก็จะก็จะจับอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็คือจะจับอยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ทางนี้ทางนั้นเนี่ยถ้าเวลาเราเปลี่ยนด้ามปุ๊บเนี่ย balance มีดก็จะเปลี่ยนไปนะครับ แต่เราสามารถจับสั้นได้เหมือนเดิม ก็คืออารมณ์เดิมนะครับ อารมณ์เดิมจะมีอาจมีตัวถ่วงด้านท้ายนะครับ แล้วก็จะสามารถจับได้อีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงนี้ นะครับ ข้อดีของมันก็คือมันจะทำให้ ไอ้ตัวหนามตัวอะไรเนี่ยไม่โดนมือเรา แล้วก็เวลาลักษณะเวลาการฟันเนี่ยเราจะได้แรงฟันที่เยอะขึ้นนะครับ เราจะได้แรงฟันที่เยอะขึ้นนะครับ หวังว่า คลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านที่ติดตามนะครับ เราได้ประโยชน์จาก การทำ ด้ามมีดครั้งนี้เยอะเลยนะครับ แล้วเราก็ได้ มาหลายคลิปด้วยนะครับ ได้มาหลายคลิปด้วย <coughs> ตั้งแต่เริ่มทำ ด้ามมีดไม้ตาลชุดนี้มานะครับ ก็อารมณ์ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นลักษณะของการ และสุดท้ายเนี่ยเราก็จะได้ <coughs> ทักษะนะครับ เราก็จะได้ทักษะในการ แก้คมมีดนะครับ ทักษะในการแก้คมมีด ซึ่งเราได้จาก <coughs> มีดเล่มนี้นะครับ เราได้ทักษะของการแก้คมมีดจากมีดเล่มนี้นะครับ เพราะว่ามีดเล่มนี้ คมมันคดมาตั้งแต่จากโรงงานนะครับ จริงๆแล้วมัน มันไม่ใช่ว่ามันจะเป็นทั้งหมดนะครับ มันไม่ใช่ว่ามันจะเป็นทั้งหมด มันจะเป็นเฉพาะบางเล่มนะครับ เป็นเฉพาะบางเล่ม บางเล่มก็ ดีนะครับ แต่มันอาจจะมีนานๆเยอะๆในปริมาณเยอะๆมันอาจจะมีหลุดๆมาบ้าง มันก็เป็นเป็นธรรมชาตินะครับ เป็นธรรมชาติของมีดโรงงานนะครับ นานๆก็จะมีหลุดมาบ้างในกรณีลักษณะอย่างนี้ แต่มันก็สามารถปรับปรุงแก้ไขได้นะครับ ก็สามารถปรับปรุงแก้ไขให้กลับมาใช้งานได้ปกติได้เหมือนเดิมนะครับ ที่นี้เนี่ยก็คือเราได้ความรู้จาก มีดชุดนี้เยอะเลยนะครับ เราได้ความรู้จากมีดชุดนี้เยอะ เพราะว่ามีดชุดนี้เนี่ยมาจากหลายๆ หลายๆช่างครับ ประมาณหนึ่ง สอง สาม ประมาณสามช่างสี่ช่างนะครับ เราก็จะ ได้ความรู้ได้อะไรที่นำมาแชร์กันนะครับ ก็คือแต่ละช่างแต่ละท่านก็จะมีลักษณะของการทำงานที่ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ที่เราได้เยอะที่สุดก็คือเราได้ ทักษะการแก้คม ไอ้เจ้าตัวนี้แหละนะครับ เพราะว่าเราได้ทั้งการแก้แบบ จากมีดคมบางให้เป็นมีดคมหนา มีดที่ฟันแล้วคมเสียหาย ให้กลายไปเป็นมีดที่ฟันหนักๆฟันแบบบ้าพลังนะครับ เป็นฟันแบบมีดเหล็กขั้นเทพนะครับ แล้วก็ ยาวไปถึงลักษณะของการใช้งานแบบโบราณแบบชาวบ้านชาวบ้านนะครับ ก็คือเป็นลักษณะของการใช้คมแบบแยกซ้ายขวานี่แหละนะครับ เราก็จะได้อะไรหลายๆอย่างจาก มีดชุดนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ